ในครัวเรือนนะคะตั้งแต่นะคะ แล้วก็วันนี้หลังจากเสร็จ
ภาพยนตร์นะ
ท่านนะคะ ได้ไปร่วมปลูกผักด้วยนะเตรียมไว้ไม่กี่แปลงแต่ว่าเราเราก็จะพี่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ทำไปนะคะ ถ้าท่านอยากกินผักเรื่องที่สองนะคะวันนี้ ทางสำนักงานมีการจัดบูธสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะหรือจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะอ่าก็จะมีเน้นในของมีนะคะ ราคาไม่แพงนะคะเป็นนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของวันชวนสตรีไทยที่มีอายุสิบห้าที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นชุมชนนั้นนะคะเป็นสมาชิกได้ สมัครแล้วได้ยังไง สมัครท่านมีสิทธิ์ที่จะได้กู้
ก็ให้พวกเราได้
หนูต้องไปอัปเดตใหม่บอกแอปไลน์แอป
ใส่ใจในตรงนี้นะครับก็
ครับณโอกาสนี้
อย่างละสิบเนาะ
ท่านสมจิตสมุนไพรนะครับท่านนายอำเภอขุนหาญได้เดินทางมาถึงเป๊ะเลยนะครับ ก็
นี้นะครับทางท่านนายอำเภอนะครับ ท่านประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงนะครับ อีกสักครู่นะครับเราก็คงจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะครับนะครับ ซึ่งทางส่วนราชการเองก็มีการประชาสัมพันธ์บ้างในเบื้องต้นนะครับ แต่หลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหัวหน้าส่วนราชการนะครับ หรือว่าพี่น้องอย่างตนนะครับ ก็และก็อีกพิธีหนึ่งนะครับก็จะเป็นพิธีเปิดโครงการอำเภอเคลื่อนที่นะครับ ประจำปี 2567 นะครับ ที่จะอ่านำความ
เอาไปตามกับครูบ่อย ไม่อยากใช้เงินครับผม
อ่าสุขแล้วก็ความ
ตามมือกำลังว่าง
ช่วยเหลือนะครับ มาสู่พี่น้องชาวตำบลโพธิ์สังนะครับ
บ่ผม อันนั้น
ซึ่งขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ
สายเพื่อชีวิต
สายเบื่อ
ไม่ยอมให้ผู้ใด ดูหมิ่นล่วงพระมหากษัตริย์
หนังรอเขียวตัดผม
อันเป็นที่รักยิ่งโดย
ความต่างตัดครับ
ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
มาครับ ตัดไปเลยครับ ตัดไปเลย
บ่คือปากเตาดอก
จนชีวิตจะหาไม่
ไปบันไดอยากเป็นคนแบบ
ข้อสาม
คือเว่าดูแกเป็นว่า
ข้าพระพุทธเจ้า
หลวงครูเพิ่น
จะยึดถือครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระ
ที่ปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์อำเภอ และก็หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่นะครับ นายสมัยคำพันธ์สพกันทองครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี
ร้อยตรีอภิสิทธิ์สนอเสียง
จะต้อนรับคณะหัวหน้าส่วนนะครับอ่าโต๊ะนะครับที่คณะกรรมการได้จัดให้นะครับก็ขอเชิญครับก็เป็นเสียงจากนายทวีพงศ์ศักดิ์ครับกำนันตำบลพงศักดิ์กระตามและแวกระตามโอ้โหแกงกระปูก็คง
จากให้ ลงชื่อ
ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วปลัดอำเภอ
ไอ้ผู้เข้าร่วม
คงจะขออนุญาตเรียน
ชิ้นเดียวนะพี่เอ๋แมนเอาชิ้นเดียวก็พอเออแมนแบบนั้นแหละพี่ปุ้ย ใช่
กิจกรรมก็ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ในช่วงเช้านะคะ จนถึงณเวลานี้บ้านท้องที่ท้องถิ่นนะคะ ตอนนี้ก็อ่าทุกส่วนราชการก็กำลังโรงพยาบาล
บรรยากาศสกรส่งเสริมการเรียนรู้
ในส่วนของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจก็จะมีเอ่อ
ส่งเสริมอาชีพ
ทางเอ่อทีมงานทกส
ครับ วันนี้คุณครู
ทีมงานทกส
มาพาทำ
ส่วนอื่นๆนะคะ ที่ไม่เอ่อแน่นหนาฝา
ทำแซนด์วิชไส้แยมนะครับ
พร้อมเพรียงกันมากนะคะ ในส่วนของการจัด
สกรอำเภอขุนหาญ
นะคะก็
จัดบริการประชาชน
ตำบลโพกระสัง
โครงการอำเภอยิ้มขึ้นที่ครับ
ต้องยอมรับเลยนะคะ ในความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ก็เตรียมงานในส่วนที่เกี่ยวข้อง
คุณแม่มารอเข้าแถวเต็มเลยออกมาพร้อมกันก็เลยคิวแน่นหน่อย
กิจกรรม
ตรงนี้ก็มีหนังสือแจกฟรีเลยครับ
เป็นความร่วมไม้ร่วมมือ
ให้ศรัทธาญาติโยมนี่ครับ หนังสือธรรมะ
ของท้องที่ท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะคะ ก็ทำให้งานในโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ออกไปตำบลละครั้งในหนึ่งปีนะคะ ก็วันนี้ถือว่าโครงการสำเร็จได้ด้วย
ทานอาหารร่วมกัน
คุคุ
พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมเรามารับประทานอาหารร่วมกันวันนี้มีเมนูเด็ดเมนูดัง เมนูที่ออกสะเก็ดข่าวมาแล้วนะครับ ก็คือเมนูก็มีหน้าที่ในการปกป้องรักษาทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นของทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นของวัด หรือของส่วนรวมต่างๆนะครับ นอกจากของเราแล้วก็ต้องช่วยกัน